สวัสดีค่ะ มีข่าวการเมืองมานำเสนอ สุริยะโต้สุรเชษฐ์ใช้จินตนาการแก้สัญญารถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อม3สนามบิน ยันไม่รู้จักคู่สัญญาไม่ซ้ำรอยเหมือนโฮปเวลแน่ ชี้รัฐมีความเสี่ยงลดลงหากเอกชนทำไม่ได้สามารถหาบริษัทใหม่มาทำได้ วันที่ 25 มีนาคม 2568 นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ชี้แจงตอบโต้นายสุรเชษฐ์ประวีณวงศ์วุฒิสสบัญชีรายชื่อพรรคประชน ที่กล่าวหากรณีแก้สัญญาโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อม3สนามบิน ที่ให้เอกชนคว้าสัมปทานไปก่อนแล้วค่อยหาประโยชน์เพิ่มด้วยการแก้สัญญารวมทั้งการขยายสัมปทานทางด่วนว่า จากที่ฟังนายสุรเชษฐ์พยายามสร้างเรื่องบิดเบือนข้อเท็จจริง จากจินตนาการให้ประชาชนเข้าใจผิดว่ามีการวางแผนการนี้ไว้ล่วงหน้า เพื่อที่จะเอื้อประโยชน์ต่อเอกชนคู่สัญญารวมทั้งเล่นคำว่าซุปเปอร์ดีล โดยบิดเบือนเอาข้อมูลที่มีมูลค่าที่สูงกว่ามูลค่าโครงการมาพูดเป็นแสนแสนล้านบาทล้วนแล้วมาจากการจินตนาการลอยๆทั้งนั้น ขอเรียนว่าการอภิปรายทั้งสองโครงการเป็นการกล่าวหาลอยๆและไม่ทราบว่ากำลังอภิปรายรัฐบาลไหน เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดก่อนที่รัฐบาลนี้เข้ามาบริหารด้วยซ้ำทั้งสองโครงการยังเป็นโครงการที่อยู่ขั้นตอนของการพิจารณาของคณะกรรมการชุดต่างๆโดยยังไม่ได้มีการเสนอถึงคณะรัฐมนตรีเรื่องนี้จึงยังไม่ถึงมือนายกจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะให้นายกตอบเรื่องนี้ ขอย้ำอีกครั้งว่ารัฐบาลยังไม่ได้อนุมัติให้ดำเนินการตามขั้นตอนจะต้องพิจารณาร่วมกันกับหลายหน่วยงาน รวมทั้งสำนักงานอัยการสูงสุดที่ต้องช่วยกันพิจารณา เพื่อให้รัฐไม่เสียประโยชน์อย่างแน่นอน ส่วนที่กล่าวหาว่าเอื้อประโยชน์ให้กับเอกชนคู่สัญญาหรือพยายามพูดให้เข้าใจว่า มีผู้ใหญ่นายใหญ่หรือนายน้อยสั่งการอยู่เบื้องหลังนั้นประเด็นนี้ยืนยันไม่เคยรู้จักเป็นการส่วนตัวกับคู่สัญญาของทั้งสองโครงการ แล้วจะไปเพื่อประโยชน์ให้กับเอกชนทั้งสองรายได้อย่างไรในทางตรงกันข้ามพยายามแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนและภาครัฐอยู่ทั้งเรื่องการจราจรที่ติดขัดค่าผ่านทางแพง และโครงการที่ลงทุนไว้แล้วแต่ดำเนินการต่อไปไม่ได้ให้สำเร็จลุล่วงโดยยึดประโยชน์ของพี่น้องประชาชนและภาครัฐเป็นสำคัญ เพราะฉะนั้นไม่มีแน่นอนซุปเปอร์ดีลแสนล้านบาท นายสุริยะกล่าวว่าไม่ใช่ส่วนหนึ่งในการสร้างปัญหาแต่เข้ามาเพื่อแก้ปัญหาเพราะทันทีที่ได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้พบว่าโครงการนี้มีปัญหาด้านสัญญา จึงเข้ามาแก้ปัญหาเพื่อให้โครงการนี้สามารถเดินต่อไปได้เนื่องจากทาง EEC มีการลงทุนจากภาคเอกชนไปแล้วกว่า 1.8 ล้านล้านบาท หากถอยโครงการนี้ประเทศจะเสียหายมากและเป็นสัญญาที่เกิดขึ้นก่อนโควิดเมื่อมีสถานการณ์โควิด ทำให้มีผลกระทบต่อการลงทุนด้วยและนอกจากสถานการณ์โควิดซึ่งถือเป็นเหตุสุดวิสัยตามสัญญาแล้ว เอกชนไม่สามารถชำระค่าสิทธิ์ Airport Link จำนวน 1.067 หมื่นล้านบาทได้ตามกำหนดเพื่อไม่ให้บริการหยุดชะงักคณะรัฐมนตรีจึงมีมติไปเมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2564 ให้ทางรฟท. EEC และเอกชนเข้าดำเนินการแก้ไขปัญหาโดยด่วน ทางรฟท.และเอกชนจึงได้ทำ MOU โดยเอกชนต้องได้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการเดินรถ ค่าบำรุงรักษาและรับความเสี่ยงทั้งหมดซึ่งปัจจุบันเอกชนขาดทุนสะสมไปแล้วกว่า 500 ล้านบาท และ 3 ประเด็นที่เป็นปัญหาคือเงื่อนไขที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ระบุว่าเอกชนต้องได้รับบัตรส่งเสริมการลงทุนก่อนจึงจะเริ่มก่อสร้างได้ เมื่อเอกชนยังไม่ได้รับส่งเสริมจาก BOI ทำให้ไม่สามารถเสนอแผนทางการเงินให้สมบูรณ์ตามแผนเดิม การแก้ปัญหาจึงมีอยู่เพียง2ทาง คือ การแก้ไขสัญญายกเลิกสัญญาประมูลใหม่ เมื่อเปรียบเทียบทั้งสองทางเลือกแล้วการยกเลิกสัญญาและประมูลใหม่เป็นทางเลือกที่ไม่สามารถดำเนินการได้ตามกฎหมาย และทำให้รัฐเสียหายเนื่องจากผลกระทบทางต้นทุนและโครงการล่าช้าไปอีกอย่างน้อย 3 ปี จากนี้การประมูลใหม่อาจนำไปสู่การฟ้องร้องหรือข้อพิพาททางกฎหมายจะทำให้โครงการหยุดชะงักและไม่สามารถคาดการระยะเวลาการก่อสร้างได้ ยืนยันว่าโครงการนี้เอกชนยังคงรับความเสี่ยงทางรายได้ จากปริมาณผู้โดยสารเหมือนเดิมไม่ได้เสียผลประโยชน์และการจ่ายตามความก้าวหน้า ของการก่อสร้างเอกชนจะต้องโอนสิทธิความเป็นเจ้าของให้รัฐเมื่อได้รับเงินร่วมลงทุน ซึ่งจะช่วยให้โครงการนี้เกิดความมั่นคงและหากเอกชนไม่สามารถดำเนินการต่อได้รัฐก็ยังสามารถหาเอกชนรายใหม่มาดำเนินการต่อ ไม่เป็นปัญหาเหมือนโครงการโฮปเวลในอดีตขอยืนยันว่าการแก้ไขปัญหาตามหลักการจะทำให้รัฐมีความเสี่ยงลดลง รัฐจ่ายเงินร่วมลงทุนเท่าเดิมและรัฐได้ค่าสิทธิ์ Airport Link เท่าเดิม ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ